Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won.
ปั๊มใหญ่เกิดปั๊มใหญ่เกิดชุดเต็ม
บ้านแดงบ้านมันดันมาได้บ้านแดง
ฮัลโหลเพื่อนเราเขาอยู่ข้างหน้าถอยมา
ถอยมาถอยมา
มาอยู่ตรงนี้คนหนึ่งเฮ้ย ตรงรถเทพทูเนี่ย
เฮ้ยหน้า
เร็ว มึงลอยได้บานแน่
กูเอง
แน่ๆกูมั่นใจ เฮ้ยเพื่อนเราใครโดนหลังอ่ะอ้าวเพื่อนแห้ง
เข้าหลังเข้า
เฮ้ยดูทางขวาไว้เป้ ดูช่องไว้ดูช่องทางขวาไว้ดูช่องทางขวาไว้เป้อะ ไอ้บัสมึงทำดีๆนะมันจะอ้อมหลังกู สวย ตาย ตบหลังตาย ตายไหม
เข้าหลังเลย
เข้าหลังเร็ว
หลังเลย
ตรงรถเทพถู
ขวามาขวาซ้ายมือซ้ายมาซ้ายมา
ตายไหมเออสวย ตายไหม สวย
หมด
อีกไม้ตัวนึง
ตรงไหน
รถทักไม่เข้า
อ๋อได้ยินเสียงแล้ว
ลูกหมดขอลูกหน่อย
เอาที่กู
ไอ้หน้าแบงค์คนล้ม
เฮ้ย เป้ไปเก็บของตรงนู้นที
พี่มอสอย่าพี่มอสมีตัว วาวเองไอ้ตัดล็อก มาตายยัง
ยังแบงค์ ตายเฮ้ย ตายสวยแบงค์เก็บของเร็วเร็ว
ไปตัวไม่ตัวนึง
วิโร่ไหม กูวิ่งให้แบงค์เออสวยวิโร่ไหมขอโล่ขอโล่
ปั๊มเล็กสามตัวปั๊มเล็กสามตัว
ไปตัวนึงไปตัวนึง
หมดไหม สวย สวย ขอโล่เลยดิเพื่อนใครมีโล่บ้าง
แบงค์เห็นแล้วแบงค์เห็นแล้วเดี๋ยวแบงค์ไปเก็บให้
ปั๊มใหญ่มาปั๊มใหญ่มา ปั๊มใหญ่มาหนึ่ง
ทางไหน
ตาย
ตาย
โอ้ยลูดกูสัตว์
ปั๊มใหญ่หนึ่งปั๊มใหญ่หนึ่งเพื่อนเราเกิดอ่ะ
ศพเพื่อนหายมึงไม่ต้องงงเลยสัตว์กูรูดเองไอ้เหี้ย
พี่มอสพี่มอสเจ้าโล่ใช่ไหมมา
เฮียมอสดีไซน์กูโดน โหกระเป๋าอลิสเลย
กูได้เก็บไปเฉยเลย
หมดยังวะ
โอ้ไอ้เหี้ยเป็นไง
ไอ้สัตว์อย่างมัน what the fuck เอาเรื่องวะล่ะ
บอกแล้วต้องมีคนดัก
หนัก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 
ตอนนี้แม่งต้องการ
ปอแท่งยบแร่ไอ้สัตว์ยบแร่ไอ้เหี้ย
อย่าบ้าอย่าบ้าหมดอย่าบ้าหมด
โคตรเทคหมดอย่างไวอ่ะ
ยบแร่ไปดิมึง
กระแพงแตกกระแพงแตกกระแพงแตก
อย่าดันอย่าดันอย่าดันห้ามดันห้ามดันปอนปอนเอาของไปลงมาเลย เอาของไปลงมาเลย เพื่อนช่วยไม่ได้
โคตรเทคหมดอย่างไวอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งโผล่มาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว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 มันมาแล้ว
ไม่ยิง
มาตั้งรถมาสองตัวแล้ว
กูจะได้
ตาย
เทียบ
ตาย
วิ่งมาเต็มเลย
เฮ้ยมาแล้วซักรถเฮ้ยแคมดิ ดีๆหน่อยเพื่อน
ตัวมาวินมาวิน
กูยังไม่ตาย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 
เหลือกี่คนเหลือกี่คน
ตาย
มาไอสัตว์กูเอา NP ลงละมันกูละ
อย่าแบงค์อย่าเชื่อผม
รอ
จะมอสกูช่วยไม่ได้ข้างหลังเข้า
ไม่เป็นไร
ของมาแจกหน่อยวันนี้ไม่ได้แจก
สองตัวมอสหน้ารถสองตัวมอส
เออ
ลงเติมเพื่อนลงเติมด่วนเลยอย่าลงมา
ตัวให้ตาย
เดี๋ยวกูรู้เลยมันต้องไปเตรียม
โคตรอิ่ม
เฮ้ยเพื่อนเราคนนี้ใครวะไอ้เล็ก
ไม่อยู่เหี้ย
ไอ้เล็กเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่บ้านไปมาแล้ว
สวย
ตายไหม
รถมาบัสรถมา
ตาย ตาย
เฮ้ย
เออสวย
สวย
เฮ้ยขอเดียกเลยดิใครมีวะ
พี่บอลมา
ระวังรถ
มาดิ
โอ้ยโล่กูหมดเลย
เฮ้ยมีใครมีโล่วะเฮ้ย
มา
แม่งอ้อมไปไกลจัง
เอามา
ตายเหี้ยทั้งโล่ทั้งโล่
เอามามีอีกไหมแต่
ปั๊มเล็กปั๊มเล็กวิ่ง
ไปหนึ่งมันมาแล้วพี่
ตาย
หนึ่ง
เล็กจะเข้าอ่ะพี่ชุดเต็มหน้าตัวนึง
ปั๊มเล็กอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แบงค์ล็อกแบงค์
เข้าหลังเข้าหลังเข้าโอ้โห
แบงค์ต้องแบงค์ก็แหละ
เห็นแล้ว
เข้าสองตัว
แม่งคนตีนเหรอแม่ง
กูเสียของแต่กูหนุก
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย